เดือนหนึ่งค่ะมันจะมีขนาด
อันนี้คือปลา
ตะเพียน
ตะเพียน
ค่ะ
อันนี้อายุได้กี่เดือนกี่วัน
อันนี้ 30 ถึง 40 วันค่ะ
30 ถึง 40 วัน ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาตัวละ
30 ตังค์
30 สตางค์
ค่ะ
ค่ะแล้ววิธีการขายนี่เราต้องมานับเป็นตัวตัวเลยไหมนี่
ค่ะ ต้องนับดูก่อนว่าปลาไซส์นี้ ใส่ในถ้วยเบอร์นี้
ใส่ในถ้วยก่อนใช่ไหมหมายถึงว่าถ้วยเบอร์นี้เต็มถ้วยนี้
กี่ตัว
ก็ออกมานับก่อนว่ามันกี่ตัว
ค่ะปลาตะเพียน
แล้วเราก็วัดจากตรงนั้นเลย
ค่ะถ้า
อ๋อ
นี่ตัวนี้ปลานิลอันนี้ไซส์
ปลานิลอันนี้โอ้ตัวใหญ่แล้วนี่
อันนี้ไซส์ 1 บาท
อันนี้1 บาท
พันกิรดา3นี่ตัวนี้
อ๋อ
ใหญ่ไว้
ตัวนี้เลี้ยงนานไหมกว่าจะทานได้นี่
ก็เลี้ยงอยู่ 4 ถึง 5 เดือนค่ะ
4 ถึง 5 เดือน ให้หัวอาหารธรรมดานี่แหละใช่ไหม
อันนี้ลูกปลาใน ปลาในนี่เป็นสายพันธุ์ที่ว่ามีสองสีค่ะสีดำนี่ก็คือปลาในเหมือนกันเขาเรียกสีปลาในสีเงินถ้าสีทองนี่ก็คือปลาในเหมือนกัน
อันนี้ปลาใน อ๋อ ค่ะ อ๋อปลาในสีทองก็มี
ค่ะมันจะมีสองสี
สีเงินกับสีทอง
ค่ะ ถึงแม้เราจะเอาเฉพาะตัวดำเพราะ ตัวผู้ดำแม่ดำดูออกมากกว่ามีท้องขุนมากคือเขา
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
อันนี้อยู่ราคากี่บาทตัวหนึ่ง
อันนี้ก็ ถ้าไซส์อย่างนี้ก็ตัวละบาทค่ะ
ตัวละ1 บาทไซส์เล็กนั่นใช่ไหม
อันนี้มันไม่ค่อยมีหรอกค่ะตัวใหญ่ๆอย่างนี้
อ๋อ โอเคสวยมากเลยสีทองทอง เลี้ยงประมาณกี่วัน
อัน
ทานได้
นี้ก็เหมือนกันกับปลานิล
ประมาณปลานิลเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อยู่ที่ไหนคะคุณพี่
อยู่กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์มาซื้อพันธุ์ปลาประจำเลยใช่ไหม
ครับจำได้
คุณพี่มาซื้อพันธุ์ปลาอะไรเหรอคะ
ปลาดุกทุกปลาเลย
ทุกพันธุ์เลยใช่ไหม เป็นยังไงบ้างคะเลี้ยงปลา เลี้ยงง่ายไหมเลี้ยงยากขนาดไหน
เอาไปจากฟาร์มเรา
ยากง่าย
ตอนแรกก็ยากอยู่ครับมันรู้จัก
ค่ะ ใช่ไหม ตอนนี้
ไม่ไม่ครับปรับตัว
เลี้ยงบ่อยแล้วชำนาญแล้วใช่ไหมตอนนี้ เลี้ยงมากี่ปีแล้วคะ
3 ปีครับ
อืม แล้วพันธุ์ปลาที่เลี้ยงมีทุกอย่างเลยใช่ไหมที่ซื้อไป
นี่แบบปลาดุกเราไปซื้อเพราะว่ามันแพร่ไว้
อ๋อ
ไม่ออกลูกเอง
ปลาดุกคือ อ๋อ ปกติพี่ก็เพาะพันธุ์ปลาเองด้วยใช่ไหม
บ่ครับเพื่อ
เลี้ยงกิน
มาเอาพันธุ์ที่นี่ไป
เลี้ยง ครับเลี้ยงกินครับ
อ๋อ เลี้ยงกินเฉยๆ ค่ะ
คุณผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันก็มานั่งอยู่กับคุณเทพสุดาคาดพันโนนะคะ เจ้าของท่านครพันปลาบ้านท่านครค่ะ ท่านครพันปลาบ้านท่านครนะคะ เป็นฟาร์มเลี้ยงปลาขนาดใหญ่แห่งหนึ่งนะคะของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เดี๋ยวเรามาทราบกันนะคะว่าท่านครพันปลาเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ แล้วเกิดขึ้นมาได้อย่างไรค่ะ จากคุณเทพสุดาคาดพโนค่ะ คุณเทพสุดาคาดพันโนเล่าให้ฟังว่าท่านครพันปลาเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะคุณพ่อบุญจันทร์คาดพันโนซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณเทพสุดาคาดพันโนค่ะคุณพ่อบุญจันทร์คาดพันโนเริ่มให้ความสนใจในด้านการประมงในปี 2525 ได้มีการทดลองการเลี้ยงปลาในและปลาตะเพียนได้ซื้อปลาจำนวน 5,000 ตัวจากสถานีประมงน้ำจืดจังหวัดมหาสารคามเลี้ยงในบ่อดินขนาด 2 ไร่ผลปรากฏว่าปลามีอัตราการเจริญดีมากส่วนการศึกษาค้นคว้าความรู้เรื่องวิชาการการประมงจากข่าวสารวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ตลอดจนแหล่งเพาะพันธุ์ปลาของเกษตรกรข้างเคียงและจากหน่วยงานของกรมประมงจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ จากบุคลิกส่วนตัวที่เป็นเกษตรกรมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใฝ่รู้ทราบถึงปัญหาจากการที่ต้องซื้อลูกปลามาเลี้ยงจึงมีแนวความคิดดำเนินการเพาะเลี้ยงลูกปลาในบ่อของตนเองพร้อมเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกปลาจำหน่ายด้วยกอบกับสภาพพื้นที่ของนายบุญจันทร์มีจำนวนเพิ่มขึ้นถึง 40 ไร่มีแหล่งน้ำตลอดปีเหมาะสมสำหรับการเพาะเลี้ยงปลาค่ะ จากประสบการณ์ที่เดินทางไปติดต่อซื้อพันธุ์ปลาจากฟาร์มเอกชนหรือจากหน่วยงานราชการของกรมประมงมีเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาไปซื้อลูกปลาจำนวนมากลูกปลามีไม่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกร จึงมีแนวคิดที่จะเพาะพันธุ์ปลาโดยได้ศึกษาหาความรู้และขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำขั้นเทคนิคที่สถานีประมงน้ำจืดจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ได้รับความรู้จากการฝึกอบรมในด้านวิชาการและได้นำมาใช้ในฟาร์มของตนต่อจากนั้นได้ขยายพื้นที่การเลี้ยงปลาเป็นจำนวน 17 บ่อ บ่อละ 1 ไร่ผลิตลูกปลาได้ประมาณ 2 ล้านตัวต่อปีการจัดการฟาร์มเป็นระบบครอบครัวและแรงงานเกษตรกรข้างเคียงทั้งยังเป็นแหล่งบริการให้ความรู้ด้านการประมงส่วนหนึ่งให้กับลูกหลานได้เข้ารับการฝึกอบรม ค่ะอันนี้ก็โล่เกียรติยศเกษตรกรดีเด่นสาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนะคะประจำปี 2540 เป็นรางวัลที่ 1 นะคะของนายบุญจันทร์คาดพันโนคือคุณพ่อของคุณเทพสุดาคาดพันโนนั่นเองค่ะจากอธิบดีกรมประมงค่ะ โล่ประกาศเกียรติคุณของนายบุญจันทร์คาดพันโนนะคะเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนะคะประจำปี 2540 ค่ะจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ส่วนอันนี้ก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งงานมหกรรมรวมพลังอาหารปลอดภัยเทศกาลกินกุ้งกินปลา101ค่ะถวายแด่แม่ของแผ่นดินวันที่ 8-10 กันยายน 2547 ณ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์101ค่ะ ปัจจุบันคุณพ่อคุณแม่ของคุณเทพสุดาคาดพโนก็พักผ่อนแล้วนะคะก็ให้ลูกๆหลานๆช่วยกันสืบสานการทำฟาร์มท่านครพันปลาต่อค่ะและคุณเทพสุดาก็ยืนยันนะคะว่าจะทำฟาร์มปลาไปเรื่อยๆค่ะและก็จะพัฒนาในด้านของพันธุ์ปลาให้ดียิ่งขึ้นนะคะและสำหรับผู้ที่สนใจนะคะจะมาศึกษาเรียนรู้ก็พร้อมที่จะให้ความรู้และหน่วยงานใดนะคะสนใจหรือว่านักเรียนนักศึกษาที่ต้องการที่จะมาฝึกงานนะคะก็ยินดีค่ะติดต่อที่คุณเทพสุดาล่วงหน้านะคะทางหมายเลขโทรศัพท์ 081 263 3388 นะคะแล้วก็เบอร์ 043 515 825 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องของการเพาะพันธุ์ปลาแล้วก็การอนุบาลลูกปลานะคะจากท่านครพันธุ์ปลาบ้านท่านครค่ะมีข้อสงสัยยังไงหรือว่าอยากจะสอบถามนะคะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ที่ท่านครพันธุ์ปลาบ้านท่านครค่ะรายการหลังคาอีสานวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องใดนั้นโปรดติดตามค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ